และมาครับผมสวัสดีว่าชาวที่ไฟทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับนั่นเลยครับลีโออันดับ1ของเซิร์ฟจีนกันนะครับว้าวต้องบอกก่อนนะครับว่าลีโอคนเนี้ยคือผมดูแล้วแบบมันไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้จริงๆที่จะแบบไม่ทำคลิป pro player ลีโอปรับใหม่อ่ะคลิปนี้จะเป็น pro player ลีโอปรับใหม่กันนะครับมาดูกันครับว่าลีโอปรับใหม่เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะ แล้วจังหวะนี้เดินหาอยู่ครับ ผมบอกเลยครับว่าคนนี้สุดจริงๆครับทุกคนรอดูเลยนะ แล้วจังหวะนี้โดนตันไม้มือหนึ่งขั้นครับจากคนเฝ้าสุสานเนาะ แล้วยังไงยังไม่พังไม้นะครับ อ่ะเพื่อหลายคนถามนะครับว่าปรับใหม่อะไรล่ะเจมปรับใหม่อย่างแรกนะครับอย่างแรกเลยนะเราจะได้ลูกไฟครับลูกไฟมาครึ่งหนึ่งนะครับไม่ใช่เต็มลูกนะได้มาครึ่งลูกนะครับ และอย่างที่สองครับหุ่นเราเนี่ยมันจะฉลาดขึ้นครับมันจะถอนยากขึ้นเวลาปาไปปุ๊บเนี่ยมันจะตีได้ทันทีเลยนะและอย่างที่3ครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของลีโอนะครับนิดหน่อยเนาะแต่ผมว่ามันก็เยอะอยู่นะและอย่างสุดท้ายนะครับเราเนี่ยสามารถเดินทะลุตัวไฟได้ครับตัวลูกไฟของเรานั่นแหละหรือใครเรียกว่าลาวาก็อะไรประมาณนั้นแหละครับสามารถเดินทะลุได้นะ ถือว่าดีขึ้นเยอะครับปรับมาใหม่เนี่ยถือว่าปรับเยอะอยู่นะแล้วก็ดีขึ้นมากๆครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะเห็นแล้วครับ Mechanic เนาะเอาแล้วเสกตัวไฟมาจังหวะนี้คิดว่า Mechanic แอบหุ่นหรือเปล่านะ แล้วจังหวะนี้ perk ล่าขึ้นแล้วนะครับเมื่อเราตามใครนะครับขั้นที่3นะเป็นระยะเวลา8วิเราจะวิ่งไวขึ้น 10% นะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะเหมาะมากสำหรับลีโอนะครับตัวอื่นก็ไม่ค่อยเห็นใครอัพมาหรอกนะแล้วจังหวะนี้โดนตีไป1ครั้งเลยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า perk เนี้ยมันมีข้อเสียอยู่นะเมื่อเราตีวืดนะครับตีวืดพังแผ่นไม้หรือว่าข้ามหน้าต่างเนี่ยมันจะหายไปนะ แล้วเดินมาจังหวะนี้ยังไงหวดกำแพงไป1ครั้งแล้วแต่ไม่โดนนะ นิดเดียวครับ เหมือนจะโดนเหล็กจากทางด้านนอตันครับเดินไปเช็คหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่กล้าอุ้มหรอกนะ แล้วอยู่ดักจริงๆด้วยนะครับ แล้วจังหวะนี้วาง skill Awaken ดักนอตันครับ น่าจะไม่มีปัญหาในการวางเก้าอี้นะอ้าวแต่เหมือนเหล็กนอตันยังอยู่นะครับยังวางไว้อยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับวางทันอยู่นะ แล้วจังหวะนี้คนเฝ้าสุสานแอบย่องย่องมาครับ หลอกหูลีโอหรือเปล่านะ แล้วลีโอเห็นเรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้ยังไง มีการวาง skill Awaken ดักนะ ตีนอตันนะครับเลือกไปหานอตันก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าแค้นอะไรกันหรือเปล่านะแล้วยกหุ่นมาปาไปจังหวะนี้โดนหรือเปล่านะ มาถูกด้วยนะครับ Mechanic อยู่ตรงนี้นะแต่ Mechanic มีหุ่นครับบอกหุ่นกันได้โอ้โหกันได้จริงด้วยนะ แล้วยังไงยื้อเวลาครับ Mechanic ยื้อเวลานะ blink ยังไม่ใช้นะครับลีโอเนาะ เรียบร้อยครับเพิ่งพูดไปหยกๆว่า blink ยังไม่ใช้นะ เหลือ3เครื่องแบบนี้จะทันหรือเปล่านะแต่ผมว่า3เครื่องฝั่งเซอร์ครับใกล้จะเสร็จเนี่ยประมาณ2เครื่องนะเหลือจริงๆเนี่ยน่าจะเหลือเครื่องหนึ่งครับอะไรประมาณนั้นเลยเนาะแล้วเลือกที่จะวางเก้าอี้ตรงพรมแดงนะครับ จังหวะนี้น่าจะเป็นเมอร์เซนครับที่ต้องมาช่วยนะคนขุดไถไม่มีแบบนี้ต้องเมอร์เซนเท่านั้นครับ แต่ถ้าเครื่องทันอาจจะเป็นคนขุดก็ได้นะแล้วเมอร์เซนชะล่าใจแบบนี้ไม่ยอมใช้ปลอกแขนจะช่วยได้หรือเปล่านะ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะจังหวะนี้แล้วยังไงจังหวะนี้ลีโอยืนดักเรียกลูกไฟมาก่อนครับแล้วตีไป1ครั้งยังไงเมอร์เซนบอกขอผ่านหน่อยไม่ให้ผ่านครับผ่านไม่ได้นะจังหวะนี้โอ้โหสุดจริงๆครับสุดจริงๆลีโอคนนี้อันดับ1นะไม่ผิดหวังจริงๆครับ โอ้โหกลับไปซ้ำเมอร์เซนได้ด้วยนะ แล้วยังไงปาหุ่นไปดักเครื่องก่อนครับ โอ้สุดจริงครับคลิปนี้สุดจริงนะ ถ้าใครเล่นลีโอผมว่าต้องดูคลิปนี้ครับไม่ดูไม่ได้จริงๆนะคลิปนี้นี่คือที่สุดของลีโอแล้วครับผมบอกเลยนะ ลีโอเซิร์ฟจีนอันดับ1นะครับคนนี้เนาะ คลิป pro player ลีโอเก่าๆไม่ต้องดูก็ได้ครับดูคลิปนี้เลย คลิปนี้คลิปเดียวพอแล้วนะแล้วจังหวะนี้เห็นไหมครับเขามาโซนเครื่องนะแต่เครื่องจุดไปจังหวะนี้ยังไงกับหุ่น ตัวแดงตีทันทีครับไม่ได้เนาะ คนเฝ้าสุสานจะขอช่วยแต่ไม่ให้ช่วยนะต้องบอกกันนะครับว่าตัวแดงกับตัวเหลืองเนี่ยมันจะมีข้อต่างกันอีกหนึ่งข้อนะครับคือตัวแดงเนี่ยครับถ้าเรากดวาร์ปหุ่นตัวแดงนะเราจะสามารถตีไปด้วยได้นะครับ แต่ตัวเหลืองเนี่ยจะทำไม่ได้นะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่จะทำแบบนั้นได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้นนะที่เห็นแบบเขากดกลับแล้วเขาตีอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วจังหวะนี้นอตันครับวางเหล็กรอนะนอตันก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ไม่รอดครับ แล้วยังไงมีการจับนอตันมาวางก่อนเนาะใจเย็นมากครับโอ้โหแล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับเขาใช้ไฟนะเขาใช้ skill ไฟใส่หุ่นนะครับแล้วตีเมอร์เซนได้ด้วยนะเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับ ลีโอเนี่ยครับถ้าต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครใจร้อนเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นลีโอนะครับเพราะตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ late game หน่อยเนาะ มันช้าครับมันช้ามันต้องแบบ กว่า skill จะเต็มอ่ะ มันต้องใจเย็นครับถ้าใจร้อนเนี่ยผมแนะนำไปเล่นตัวอื่นนะอันนี้ <laughs> พูดตรงๆครับไม่งั้นนี่หัวร้อนแน่นอนนะ แล้วจังหวะนี้ตามอยู่ครับ ไม่น่ารอดแล้วเรียบร้อยครับ สุดจริงครับคนนี้สุดจริงเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับปกติเนี่ยครับถ้าเป็นคนทั่วไปนะหรือคนที่เก่งระดับหนึ่งนะครับเกมแบบนี้มันจะแพ้ไปแล้วนะอย่างมากก็เสมอครับคือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่มันจะชนะแบบนี้นะต้องบอกเลยครับว่าคนนี้สุดจริงๆครับสุดจริงๆเนาะ แล้วมาครับผมไปพักจากเกมที่แล้วนี่คือแบบโอ้โหสักพักนานๆเลยนะ ก็จะออกมาได้นะครับนี่คือ perk ที่เขาเอามานะครับอันนี้คนละคนกันนะ และผมสงสัยนะครับว่าลีโอเนี่ย map กว้างมันจะเล่นแบบไหนกันเนาะแล้วมาดูกันนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ แล้วจังหวะนี้เดินติดรถรางนิดหน่อยครับเหมือนหูจะขึ้นแล้วนะ แล้วยังไงจังหวะนี้เห็นรอยเท้าเป็น Mechanic นะครับ พังไม้ไปก่อนเนาะ เนี่ยครับลีโอเนี่ยข้อเสียคือมันเดินช้ามากแล้วมันตามช้าแล้วพอเราเล่นใช่ไหมครับเราไม่มี skill อะไรเลยนะ เรามีแค่ลูกไฟน้อยๆที่รอเต็มกับรอ blink ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยใช้คำนี้เสกกระจกก็ไม่ได้ขีดตัวโน้ตก็ไม่ได้คือมันเล่นยากครับแต่การโซนเก้าอี้นะครับผมยกให้ลีโอเลยครับเป็นอันดับต้นๆเลยนะแล้วจังหวะนี้ Mechanic มีการเสกหุ่นออกมาดักครับ และยังไงลีโอเสก awaken หุ่นไฟออกมาก่อนเนาะ ตีไปหนึ่งครั้งครับแล้วหุ่นโดนตีนะโดนตีจากตัวไฟของลีโอนั่นเองนะ และยังไงมีการเสกหุ่นมาดักก็เรียบร้อยครับเหมือนเดิมนะ ใช้ตัวไฟตีแทนนะครับเราไม่จำเป็นต้องยืนตีเสียเวลานะ แล้วยังไงยังตามกันต่ออยู่ครับมีการตีไปหนึ่งครั้งครับแต่ยังไม่ blink นะแล้วจังหวะนี้ blink มาเรียบร้อยครับ แต่ Mechanic หลบ blink ได้นะโดนหลบ blink แบบนี้จะยังไงนะลีโองานหยาบเลยครับ มาดูกันนะครับว่าเกมยากๆแบบนี้ลีโอจะทำยังไงให้ชนะนะ Mechanic มีการพับไม้ดักครับ และยังไงเสกตัวไฟไปก่อนเนาะ ให้ตัวไฟพังแผ่นไม้ครับเรียบร้อยนะแล้วจังหวะนี้ลีโอยังไงต่อเหมือนว่าจะมีการปาหุ่นไปดักตรงสุสานครับ และยังไงอุ้ม Mechanic จะไปวางตรงสุสานไหมน่าจะใช่ครับแล้วตัดภาพมาดูจังหวะนี้ครับเหมือนเมอร์เซนจะเข้ามาช่วยแล้วนะ ยังไงเมอร์เซนเหมือนลีโอโดนหลอกครับ โดนหลอกว่าจะช่วยจากเมอร์เซนนะแต่เป็น Princess ที่มาช่วยแทนนะครับแล้วจังหวะนี้เหมือน Princess จะเปิดทางให้ Mechanic หนีได้หรือเปล่านะ ยังตามต่ออยู่ครับ จังหวะนี้ไม่น่าจะรอดครับ perk ล่าขึ้นแล้วนะเรียบร้อยครับ แต่ลีโอเบิ้ลไม่ได้เลยนะเบิ้ลไม่ได้แบบนี้อาจจะแพ้ได้ครับมีโอกาสแพ้สูงมากนะแล้วจังหวะนี้เหมือนจะสลับหุ่นเอาไว้ใช้ครับ น่าจะไปอุ้ม Mechanic มาวางตรงนี้นะผมว่านะ ตัดภาพไปดีกว่าเนาะ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้ยังไงเหมือน Princess จะเข้ามาช่วยครับแต่ Princess ใช้ไทช่วยไปรอบหนึ่งแล้วนะ เรียบร้อยครับ Princess จริงด้วยนะลีโอใช้ลูกไฟใส่หุ่นตีไปได้หนึ่งครั้งนะครับ แต่ยังเบิ้ลไม่ได้นะ จังหวะนี้ถ้าเบิ้ลไม่ได้อย่างนี้อาจจะซวยครับ มีโอกาสแพ้สูงมีโอกาสแพ้ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้เหมือนจะไปโซนเครื่องครับ มีการลุก <laughs> เรียบร้อยครับโดนยิงยัดหน้าเข้ามาเนาะ เสกตัวไฟไม่ทันนะครับเราสามารถเสกตัวไฟกันกระสุนได้นะผมว่าหลายคนคงจะรู้ข้อนี้ดีอยู่แล้วนะ แล้วจังหวะนี้มีการมาโซนเครื่องกลางแมปครับจะเบิ้ลแต่ไม่ได้เนาะ ฝั่งเซอร์รู้ทันนะ แล้วยังไงมีการไล่กันบน2ชั้นครับ อ้าวพลินเทส บลิงครับเรียบร้อยจังหวะนี้ เอ้าแต่ไม่โดน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ผมคิดว่ายังไงก็โดนนะแต่ไม่เป็นไรครับเก็บงานได้อยู่นะแล้วตัดภาพมาจังหวะนี้เหมือนเมอร์เซนจะมาช่วยหรือเปล่านะแล้วเมอร์เซนยังมีไทยอยู่นะครับ ลีโอเดินดักไหม เหมือนจะเห็นแล้วนะครับเดินมาดักเนาะ ดักกลางๆไว้ก่อนนะ แต่ลูกไฟของลีโอยังมี2ลูกนะครับ แล้วยังไงวางลูกไฟดักไป1ครั้งครับ ตีโดนด้วยนะเสกใหม่ครับเธอเลยช็อกแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วเครื่องจุดพอดีแต่ไม่เป็นไรครับ เบิ้ลเมอร์เซน นิดเดียวแล้วยังไงจังหวะนี้จะเก็บพลินเทสได้หรือเปล่านะมีการวาร์ปมาดักครับ เหมือนจะง้างรอปลาหุ่นแดงไปครับจังหวะนี้ กดหุ่นแดงตีทันนะ เรียบร้อยครับล้ม2คนอย่างนี้ จะยังไงเพียงแค่เอาพลินเทสไปวางแล้วก็หาเมอร์เซนให้เจอแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ จะเจอเมอร์เซนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อ้าวแล้วเจอเมอร์เซนก่อนแล้วพลินเทสอยู่ไหนล่ะจังหวะนี้ อย่าบอกนะว่าไม่เจอพลินเทสพลินเทสยิ่งลุกไวอยู่แล้วนะครับ แต่เหมือนจะหาอยู่หรือเปล่า ยังหาอยู่ครับเรียบร้อยเนาะ ลุกไวมากครับ แต่เหมือนหูจะขึ้นนะ หูจะขึ้น โคจะมาช่วยหรือเปล่า และมีการวาร์ปหุ่นครับ และยังไง เหมือนประตูวาร์ปจะเปิดไม่ทันนะ อ้าวแล้วโคจังหวะนี้วางหุ่นไฟไว้ก่อนครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับโดนเธอเลยช็อกเนาะ แต่เหมือนพรินเทสจะไปช่วยได้นะช่วยได้หรือเปล่ากดหุ่นมาจังหวะนี้ตีไป1ครั้งแล้วแต่ไม่โดนใครเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับใช้ลูกไฟใส่หุ่นได้อยู่เนาะ แล้วยังไง ยังวนๆกันอยู่ครับแต่ไม่น่าจะรอดแล้วแหละเรียบร้อยครับ แล้วมาดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับคนเดิมนะอันดับ1คนที่เราประทับใจเกมแรกนั่นเองนะครับ แล้วเปิดเกมมาเกิดอยู่สุสานจังหวะนี้วิ่งไปพรมแดงทันทีนะครับมีคนเกิดพรมแดงแน่นอนนะ แล้วเหมือนว่าจะเจอหรือเปล่า แน่นอนครับว่าอยู่ข้างหน้านั่นเองนะ จะแอบแต่ไม่เนียนครับ เป็นหุ่นนะ แล้วคนอยู่ไหนจังหวะนี้คือตอนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนได้ยินเสียงซ่านะ พิมพ์บอกด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยพยายามปิดเสียง noise อยู่ครับคือมันมีเสียงแบบ เนี่ยทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะถ้าไม่ได้ตั้งใจฟังมากๆนะครับแต่ถ้ามีรบกวนพิมพ์ด้วยนะครับผมจะได้แก้ปัญหาเนาะ แล้วจังหวะนี้เหมือนเห็นแล้วครับเหมือนใครอยู่บ้านเล็กนะ แล้วยังไงเหมือนจะเป็น Mechanic ครับ จะหนีไปไหนนะจังหวะนี้ skill ปลดล็อกทันทีนะครับ up perk ซ้ายมาแน่นอนครับ แล้วยังไง blink cooldown เสร็จแล้วนะ อ้าวลากมาหาเมอร์เซนครับจังหวะนี้โดนตีไปหนึ่งแผลนะ แต่ไม่เป็นไรครับ Mechanic วางหุ่นไปแล้วเนาะแล้วจังหวะนี้ปาตุ๊กตาดักครับ Mechanic วิ่งไปบ้านเล็กนะ ไม่น่าจะรอดครับ Mechanic ยังไงไม่จำเป็นต้องใช้ blink เลยนะแล้วตัดภาพไปดีกว่าครับ ไม่มีใครมาช่วยนะ เขารู้นะครับว่ามันช่วยยากนะลีโอห้องวี มานี่คือล้มเป็นเพื่อนนะนั่งเป็นเพื่อน Mechanic นั่นแหละ แล้วยังไง forward หลอกสวยมากครับ ยังตามต่ออยู่นะ ลีโอยังพยายามตามต่ออยู่นะครับ แล้วก็ยังไงก็วนๆกันไปอย่างนี้เหรอ <laughs> ก็จะวนๆกันต่ออย่างนี้เหรอ forward วิ่งครับใจรักบี้เนาะ แต่ลีโอนิดเดียวครับเห็นไหมครับ perk มันหายทันทีนะ perk ล่านะ คือตีวืดนี่คือจบไปเลยนะ แล้วเหมือนใช้หุ่นไฟครับตัวไฟเนาะ นี่ครับ step บ้านๆที่หลายคนก็เป็นกัน blink วืด ขนาดอันดับหนึ่งก็ยังเป็นเลยทุกคน <laughs> พวกเราจะเหลือแล้ว แล้วยังไงกันต่อเกมนี้นะครับถ้าจะให้ผมอธิบายนะเหมือนฝั่งเซอร์เนี่ยครับยอมทิ้ง Mechanic เพื่อเสมอนะ ไทยยังมีนะครับยังลุ้นชนะได้นะฝั่งเซอร์เพราะว่าเมอร์เซนกับฟอร์เวิร์ดก็ยังมีไทย แต่ต้องบอกนะครับว่าฝั่งเซอร์เนี่ยคาดว่าจะหวังเสมอมากกว่าครับ แล้วยังไงมีการวางตัวไฟไปดักครับ โดนช็อตเนาะ แต่แบบนี้ผมว่า ถ้าลีโอตามลูก้านะ มีหวังเสมอมากครับมีหวังเสมอสูงเนาะ แต่ถ้าไปตาม forward หรือเมอร์เซนเนี่ยครับอาจจะแพ้ได้นะอันนี้เรื่องจริงนะ แล้วจังหวะนี้ยังไงยังไล่กันต่ออยู่ครับที่เดิมเนาะเอ้าเหมือนจะเปลี่ยนคนไล่ครับมาโซนเครื่องแทนนะโอ้โห step นี้คือเหมือนเขาใช้มันจนชำนาญครับและเรียบร้อยนะใช้ลูกไฟใส่หุ่นเก็บงานนะครับ สุดๆจริงๆคนนี้ แล้วมีการเก็บ stack ของลูก้าด้วยนะ เรื่องเหมือนจะจุดแล้วครับเตรียมจุดเตรียมพร้อมทันทีเลยแหละ เอาเหมือนมีการอุ้มวางครับ อุ้มวางต้องการอะไร หลุดนะเนี่ยเผลอๆหลุดนะเนี่ย เหมือนเขาจะพังครับ แล้วมีการมาวางก่อนเนาะโซนเครื่องนะ แล้วยังไงยังเฝ้าเครื่องอยู่ครับลูก้าเหมือนจะมาแตะๆนะ เรียบร้อยครับ แต่ทางด้าน forward เนี่ยครับ forward และเมอร์เซนเนี่ยยังสามารถใช้จากเมอร์เซนได้อยู่นะพอใช้จากเมอร์เซนใช่ไหมครับก็นั่นแหละไปจุดเครื่องแล้วก็มาช่วยคนหนึ่ง ผมว่า โอกาสเสมอค่อนข้างสูงครับมาชนเลยนะ เรียบร้อยนะครับ แล้วติดไทแบบนี้ยังไง ยังไม่จุดนะฝั่งเซอร์ มีการวางตัวไฟครับกะให้ตัวไฟตีไม่เสีย cooldown ตัวเองนะ แล้ว perk ล่าขึ้นแล้วนะครับ ยังตามต่อยังพยายามแบบขวางทางไงทุกคน พยายามขวางทางของทางไว้อยู่ พยายามให้ตัวไฟตีนะ ยังไม่ตีครับยังไม่ตีแล้วมีการปาหุ่นไปดักนะ แล้วยังไง มีการใช้ตัวแดงครับ จะตีสวนเนาะ แต่เหมือนมันอยู่นอกระยะนะครับเลยตีไม่ได้ตีไม่โดนนั่นเองนะ แล้วมีการสลับตัวเหลืองมาครับเหมือนจะมีคนเปิดประตูอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อ้าวผู้โชคดีคนนี้คือใครคุณลูก้านั่นเองนะเรียบร้อยครับบิงยัดเลยนะแล้วลีโอต้องการคำว่าแค่เสมอหรือเปล่า หรือแค่เสมอมันยังจะไม่พอสำหรับชายคนนี้ มีการวาร์ปหุ่นครับกลับมาดักประตูเนาะ แล้วยังไงเหมือนมีคนจะมาถอนหุ่นครับ อ้าว จังหวะนี้ซวยแล้วครับ รอจังหวะครับรอหุ่นเนาะ คูดาวเสร็จไปหาลูก้าต่อครับเก็บงานเนาะ เมอร์เซนก็โดนตีจังหวะนี้ไม่น่ารอดครับ โดนดักทั้งสองฝั่งแบบนี้ โอกาสเป็นของลีโอแล้วครับ forward จะเอายังไงจะแก้เกมได้หรือเปล่านะ อ้าวแล้ว forward เหมือนทิ้งรอยเท้าครับทิ้งรอยเท้าไปเป็นหลักฐานแบบนี้ลีโอก็เห็นนะสิ อาจจะไม่รอดเป็นคนต่อไปครับ ลีโอตามได้แบบนี้ ไม่น่าจะรอดครับ มีการง้างเนาะ ง้างปลาหุ่นแดงครับ แล้วยังไง วาร์ปมาจังหวะนี้เห็นทันทีนะครับ เอาโอ้โห step pro player ครับวิ่งวนแล้วก็ชนเนาะ มีการปาตัวแดงไว้ล่อนะ เรียบร้อยครับไม่น่ารอดและก็ไม่รอดจริงๆด้วย เก็บงานเลยไหม แค่3คนก็เพียงพอแล้วครับคำว่าชนะเนาะ แล้วยังไงยังจะต่ออีกแล้วเนี่ย พยายามไปหาครับพยายามเก็บตีเลยนะ ไม่รู้ว่าแค้นอะไรกันขนาดนั้นเนาะ หูขึ้นหรือเปล่า แล้วหูขึ้นจริงด้วยนะครับเสียงเปิดประตูมันชัดจริงๆแต่เปิดออกทันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากให้กำลังใจผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหมดด้วยนะครับและ อย่าลืมผมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ